สวัสดีค่ะเพื่อนๆ EP ที่ 9 แล้วนะคะ ก็สภาพโดยรอบของโคกหนองนานะคะ ตามสไตล์ของฉันนะคะ อยากได้แบบไหนก็จัดไปค่ะ มีบ่อน้ำใช้ นะคะ แล้วก็ เนินดินนะคะที่เราปรับ ไว้ยังไม่แห้งดีค่ะ ก็จะมีภูเขาลูกเล็กๆนะคะของเราในพื้นที่ของเรา แล้วก็ที่เห็นเนี่ยก็คือดำเนินการในเรื่องของลอกหน้าดินนะคะ บริเวณที่เราจะใช้เป็นพื้นที่ปลูกบัวค่ะบัวหลวงนะคะ ก็ทำการขูดหน้าดินออกนะคะ ดินก็นำไปถมได้อะค่ะ ถมเนินดินด้านหน้านะคะ แล้วก็ ต้องจำเป็นต้องลอกออกเนื่องจากว่าเศษไม้เยอะมากเลยค่ะ เราไม่สามารถลงไปทำไปปักบัวได้นะคะ มันตามเท้าเราอันตรายมากๆต้องลอกออกนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ 90% แล้วค่ะเหลืออีกนิดเดียวนะคะ โคกหนองนาก็จะเรียบร้อยสมบูรณ์นะคะ พร้อมทำการปลูกอ้อคงปลูกไม่ได้ยังปลูกไม่ได้ค่ะ ต้องรอให้ดินมันเซ็ตตัวก่อนนะคะ ส่วนบ้าน ที่เราจะเตรียมการปลูกเนี่ย เราก็ยังปลูกไม่ได้เหมือนกันนะคะ ต้องรอให้ดินเซ็ตตัวก่อนแล้วก็นำรถ ขึ้นมาเหยียบอีกสักรอบหนึ่งก่อนให้ดินมันแน่นนะคะ แล้วก็ที่เห็นเป็นคันเนี่ยที่เป็นแนวคันเนี่ยด้านหลังเนี่ยเดิมเนี่ยมันเป็นคูน้ำเพราะนั้นเนี่ย เราก็ต้องรอให้ดินมันเซ็ตตัว แล้วก็รอให้ลองใช้รถขึ้นมาวิ่งก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้ก็แชร์แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ